คุณท่านคะ
เช่นไดโฟ
ร้อนๆค่ะ
ฉันไม่กินอ่ะ
คุณท่านทำไมทำแบบนี้ล่ะคะหนูตั้งใจทำมาให้คุณท่านนะคะ
แล้วกูก็เป็นพ่อมึงด้วยไอ้สัส เป็นคำสุดท้าย
คุณท่านอยากจะกินอะไรคะเดี๋ยวหนูทำมาให้
ฉันอยากกิน
มาม่าเผ็ด
ผัก
ฮาตาริ AC Pro ฮาตาริ AC Pro
ไหมคะ
อ๋อ
มาม่าเผ็ด
เหรอไม่มีหรอกหน้าด้าน
ฮะอะไรนะ
อ๋อไม่ใช่หน้ามันหา
ครัวโชเล่
ก็ไม่มีหรอก
แล้วฉันจะหามันได้ที่ไหนล่ะคะป้า
ไปตาม direction นี้
มาม่าเผ็ด
ฮาตาริ AC Pro
มาม่าเผ็ดมาม่าเผ็ด
ฮาตาริ AC Pro
มาม่าเผ็ดมาม่าเผ็ด
ฮาตาริ AC Pro
ลุงมี
มาม่าเผ็ด
ไหมคะ
ฮะ
มาม่าเผ็ดหรือ
ว่าค่ะลุง
ก็เหยียบอยู่นั่นไงแล้ว
ทำไมมันเล็กจังอะ
ไม่ใช่หน้ามัน
หน้าด้าน
ไม่ใช่หน้าฝนแบบนี้มันต้องกิน
เช่นไดโฟ
ไนโตรเจนเหลว
ลวก
แม่สีนวล
กำลังงามเลยกินอร่อยด้วย
แต่คุณท่านอยากกิน
มาม่าเผ็ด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  มาม่าเผ็ดมาม่าเผ็ด
ลุงเข้าใจหนูไหม หนูจะไม่ยอมลุกจนกว่าลุงจะทำให้หนู
กล้องอยู่ตรงนี้ครับ
โดนบังคับแบบนี้แล้วจะทำไงได้ เอาละ ลุงจะทำให้ อ่ะ เสร็จแล้ว
มาม่าเผ็ด
ฉันไม่กินอ่ะ
อร่อย
ที่แตก
ผักนอกฤดูแม้จะดูสวย แต่เสี่ยงมีสารเคมีที่อันตราย ปลอดภัยกว่าแค่หันมากินผักให้ตรงตามฤดูกาล ผลักดันให้ผักนำ